สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tanin Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนนะคะ ของราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธนินดูแบบเป็นตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่รู้ไม่ทราบว่าวันไหนเดือนไหนอยู่ในราศีธาตุอะไรนะคะ เลื่อนลงไปดูข้างล่างได้เลยนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิก วันนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นคนโสด อย่างที่ 2 จะเป็นคนมีคู่ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่คนโสดนะคะ คนโสด ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนโสด โอเค ท่านินขอดูว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือปัจจุบันนี้เองคุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องความรักอดีตที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ หรือคุณกำลังดีลอยู่กับราศีธาตุลมนะคะ ไพ่ราศีตุลขึ้นมา7เหรียญ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรอคอยความรักครั้งนี้แล้ว มันเหนื่อย มันเบื่อนะคะ คุณ อยู่กับความรักสักหนึ่งความรักหรือความหลังในอดีตกับใครสักคนหนึ่งมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณออกมาไม่ได้ คุณอยากออกมาเหลือเกิน แต่มันยังออกมาไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย คุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังจะออกมาแล้ว คุณปล่อยไปแล้ว บางคนคุณทิ้งไปแล้วด้วยซ้ำคุณ move on มาแล้ว บางคนคุณกำลังจะออกมานะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อย ฉันอยากจะออกมาจากความรู้สึกแบบนี้เหลือเกินนะคะ บางคนกำลังดีอยู่กับชาวต่างชาติ คนที่ทำหน้าที่การงานแบบหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นหน้าเป็นตาของสังคม เป็นข้าราชการก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นหน้าที่การงานที่มีเกียรติมียศ คุณรู้สึกว่าเขาชอบคุณนะ คุณชอบเขานะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยอุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน บางทีคุณรู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณน่าจะเข้ามาเพราะเล่นๆหรือเปล่า เขาดูมีลับลมคมใน เขาดูมีอะไรบอกไม่หมดบอกไม่สุดบอกไม่ขาด 100% บางคนเป็นรักสามเศร้า บางคนเป็นรักแอบรักแอบชอบนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะถอนตัวจากความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกแล้วบางคนก็ถอนแล้วด้วยซ้ำนะคะ ขอดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเหนื่อยใช่ไหม แต่บอกได้เลยว่าคุณยังออกมาไม่ได้หรอกนะคะ เหนื่อยยังไงก็ต้องกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้อีกรอบหนึ่ง บอกได้เลยว่าเดี๋ยวถ้าคุณนิ่ง เขาจะติดต่อทักทายคุณมานะคะ ยังไงก็จะได้มีการกลับไปคุยกัน ถึงแม้ว่าคุณจะอยากตัดใจออกมา สุดท้ายอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำที่ทักเขาไปนะคะ บอกว่าไพ่บอกว่าตัวเราเองอ่ะ มัน อยู่กับเขาแล้วมันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ แต่เราเองก็รู้สึกว่า ฉันไม่รู้จะตัดใจออกมายังไง บางคนโสดสนิทเลย แต่มันยังมีความหลังเรื่องความรักครั้งเก่า อดีต เรื่องคนเก่าๆ วนเวียนอยู่ในชีวิตอยู่นะคะ ราศีธาตุมีนของกรกฎแล้วก็พิจิก พวกคุณเองยังออกมาจากความรู้สึกเก่าๆเหล่านี้ยังไม่ได้ บางคนพยายาม move on แต่ยัง move ได้ไม่หมดนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณกับเขาจะได้กลับไปพูดคุยกัน หรือยังมีกันและกันอยู่ในใจอยู่เสมอๆ ท่านินดูให้ว่าขอดูว่าณตอนนี้เขาคนนั้นของคุณรู้สึกยังไงนะคะ นี่คนโสดจะกลายเป็นรักไม่ชัดเจนแล้วนะเนี่ย ท่านินขอดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขารู้สึกยังไง เขารักคุณค่ะ ท่านินบอกได้เลยว่าเขารักคุณ เขารักคุณมากด้วย เขารักคุณ แต่เขารักตัวเอง เขารักคุณ แต่เขาเห็นแก่ตัว เขารักคุณ แต่เขาไม่เคยยอมคุณเลยนะคะ ไพ่บอกเขารักคุณ แต่เขาเห็นแก่ตัว แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากเงียบ เขาก็หายไป เขาอยากกลับมา เขาก็กลับมา เขาอยากเงียบ เขาก็เดินออกไป เขาอยากเลิก เขาก็เดินออกไป แต่เขาอะถามว่าในใจลึกๆแล้ว เขารู้สึกยังไงกับเรา เขายังรักและชอบเราอยู่นะคะ ท่านินขอดูบทสรุปความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ คนโสด คู่กรรมค่ะ เหนื่อยนะ เหนื่อยมาก บทสรุปของความสัมพันธ์นี้ท่านินมองว่ามันอาจจะยังเป็นรักที่ยังไม่สมหวัง ใครเป็นรักสามเศร้าก็รักสามเศร้าอยู่อย่างนั้น ใครเลิกลากันมามันก็ยังทุกข์ใจกันอยู่อย่างนั้นนะคะ ยัง move on ไม่ได้ ขยับตัวเดินหน้าไปก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไปไม่ได้นะคะ มันตันอยู่ตรงนี้แหละ ท่านินมองว่ามันจะต้องมี chapter ต่อไปแน่ๆนะคะ ท่านินขอดูให้สำหรับคนโสดสนิทสนิทเลยนะ จะเจอใครใหม่ไหมนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโสดแบบโสดแอบมีคนคุยเบาๆ แอบยังลืมใครไม่ได้หรือโสดสนิทมาดูกันว่าเราจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม เดือนมิถุนายนนะคะ เราจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ไม่มีเลยค่ะ มีแต่คนเก่าๆเนี่ยแหละ ไม่มีใครใหม่เข้ามา มีแต่เพื่อนอยู่กับแต่ตัวเองนะคะ คุณอยู่แต่กับตัวเองอย่างเดียวเลย ไม่ได้มีคนใหม่ ไม่ได้มีใคร ไม่ได้มีอะไรเข้ามาเลย รักตัวเองไปเลยนะคะ เดือนนี้ ไพ่บอกว่าเบื่อมาก อยากจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว อยากจะมีความรักดีๆ แต่ว่าก็ยังหาไม่ได้ แล้วใจตัวเองก็ยังไม่เปิดเท่าไหร่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาและเรากันเลยนะคะ โอเค ธาตุดินนะคะ ไพซี่ราศีมีนค่ะ Capricorn ราศีมังกร Virgo ราศีกันนะคะ ก็อยู่ในธาตุดินนะ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวมาดูเดือนวันที่เกี่ยวข้องกับเราและเขากันเลย March มีนา February กุมภานะคะ June นะ June มิถุนา August สิงหา แล้วก็ July นะคะ กรกฎาวันที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา 12 10 26 9 6 5 15 25 30 31 28 27 17 13 3 ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์คนมีคู่ราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าที่ผ่านมานะคะ หรือในปัจจุบันนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร โอ้ยช่วงนี้นะคะ คุณให้ระวังคำพูดคำจาของตัวเองไว้ อารมณ์ค่อนข้างที่จะแอบเหวี่ยงและแอบตรง เราไม่ได้เหวี่ยงเป็นไบโพล่าแต่เราเป็น feel ประมาณว่าพูดจาตรง ถ้าฉันบอกว่าไม่ชอบ ฉันพูดแล้วว่าไม่ชอบก็อย่ามาทำนะคะ คนมีคู่คุณต้องระวังไว้ท่านินมองว่าตัวคุณเองช่วงเนี้ย คนรักเพื่อนๆ ครอบครัวให้ระวังว่าพวกเขาจะหันหลังให้คุณ เขารักคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าวันที่คุณแสดงอาการบางอย่าง อารมณ์ไม่ดีบางอย่างกับเขา เขาเองก็ทนไม่ได้และรับไม่ได้เช่นเดียวกัน ให้ระวังไว้นะคะ แต่คุณเองเป็นคนเก่ง คุณเองจะมีความเครียดจากเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องสิ่งต่างๆ แล้วก็ไปลงกับคนรัก ไปลงกับคนแบบคู่ของตัวคุณ แต่เอาจริงๆ แล้วคุณก็รักคู่ของคุณ และคุณก็สามารถประคับประคองความรักคุณและเขาไปได้ดีมากๆเลยด้วยไพ่2ถ้วยนะคะ เขารักคุณมากๆ คุณก็รักเขามากๆ เดี๋ยวท่านินขอดูซิว่าคนมีคู่นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะตอนนี้ คนของเราโอ้ยรักทั้งรักและทั้งเข้าอกเข้าใจนะคะ รักแล้วยิ่งใครเป็นรักแบบรักสามเศร้ารักมือที่สามรักที่แบบว่ารักซ้อนซ่อนเงื่อน ก็บอกได้เลยนะว่าเขาก็มีความรักความรู้สึกดีให้เรา แต่ท่านินไม่สนับสนุนนะคะ รักแบบนี้นะคะท่านินมองว่ายังไงก็ทำให้มันถูกต้องนะ ตามดวงชะตาแล้วคนของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนอะไรกับเขาก็ตาม เขารักคุณ มีความรู้สึกดีๆให้ แต่ช่วงนี้ให้ระวังว่าเขาอาจจะปิดบังเราในบางเรื่อง ปิดบังในบางสิ่งบางอย่าง เช่นในเรื่องเงินทองนะคะ เขาอาจจะมีของขวัญอยากจะให้คุณ อยากจะซื้ออะไรให้คุณ อยากจะทำอะไรเพื่อคุณ อยากจะพาคุณไปเที่ยวสักที่นึง แต่ช่วงนี้ยังมีปัญหาในเรื่องเงินอยู่นะคะ ยังเก็บเงินเก็บทอง ยังมีความคิดในเรื่อง คิดมากในเรื่องเงินในเรื่องทองอยู่ แต่ไพ่บอกได้เลยว่าเขาอะรักคุณนะ แต่ชีวิตเขามีปัญหา ติดขัดในเรื่องการเงินในเรื่องการงานบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เขาอะพยายามอยากหาเงินมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หรืออยากจะตั้งใจเรียนเรียนให้มันจบมากเท่าที่จะเป็นไปได้ ตามดวงชะตาแล้วเขาโฟกัสในเรื่องการเรียนและการเงินแทบจะอย่างเดียวเลย แต่เขาก็รักคุณอยู่ในใจเสมอๆนะคะ ขอดูซิแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราและเขานะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราและเขาคนมีคู่จะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณจะมีเวลาให้กันน้อยลง ระวังเกณฑ์ทะเลาะกันเล็กน้อย สุดท้ายแล้วกลับมาดีกันกลับมารักกันมากๆเหมือนเดิม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ จะเห็นด้วยกับความรักคุณและเขา เขาเองจะสม่ำเสมอในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้น เขาเองจะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น จะหาเงินหาทองมากขึ้น แต่แบบธนินให้ระวังไว้เราพูดจาตรงบางทีเขาทนไม่ไหว เขาพูดจาตรงกลับให้ระวังว่าเราจะเสียใจช้ำใจทุกข์ใจเองนะคะ ส่วนใครที่เป็นรักสามเศร้ารักมือที่สามธนินบอกได้เลยว่าเขารักคุณนะ แต่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ เขาเอง manage เวลาจัดการเวลาได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะคะ ในช่วงนี้ชีวิตเขาแฟนของคุณคนรักของคุณ คนที่เปิดมาดูคลิปเนี้ยธนินบอกได้เลยว่าเขารักเรามากแต่ชีวิตเขามีอะไรหลายอย่างนอกจากคำว่ารัก งานก็ต้องทำเรียนก็ต้องเรียนนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมาก ครอบครัวก็ต้องดูแล เงินก็ต้องหา บ้านก็ต้องจ่าย คือมันก็แล้วแต่สถานการณ์ของคุณนะคะกับเขา แต่เขาเองภาระเยอะ หน้าที่การงานเยอะ เยอะจนบางวันเครียดปวดหัวนะคะ บางคนนะเขาติดแอลกอฮอล์หรือว่าชอบดื่ม ชอบสังสรรค์ ชอบสูบบุหรี่ หรือหากิจกรรมบางอย่างทำเพื่อคลายเครียดได้ซ้ำเช่นเล่นเกมนะคะหรือเขาเป็นคนบ้าความประสบความสำเร็จเนี่ย ธนินก็ให้ระวังตรงนี้ไว้ แต่บอกได้เลยว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่คุณและเขารักกันดี แต่ให้ระวังการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับเราและเขากันเลยนะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร Cancer ราศีกรกฎนะคะ Leo ราศีสิงห์ Capricorn นะคะ ราศีมังกร Libra ราศีตุลค่ะ November พฤศจิกา March มีนา December ธันวา April เมษา แล้วก็ July กรกฎาคมวันที่เกี่ยวข้องกับเราและเขานะคะ 26 4 5 7 10 11 3 12 4 17 27 29 28 31 แล้วก็ 15 นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลย ส่วนใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ความรักของความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ขอดูว่าอดีตที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันเนี้ยนะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นยังไง ตรงนี้นะคะเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ อาจจะสามารถสลับกันได้ทั้งคุณและเขานะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ยังไงใครสนใจเช็คดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าขอดูว่าอดีตที่ผ่านมาหรือปัจจุบันนี้ ความรักคุณเป็นยังไง มีเกณฑ์ว่าคุณ move on จากบางสิ่งบางอย่างมาหรือนิ่งเงียบหายจากความรักความสัมพันธ์ออกมานะคะ คุณรู้ว่าคุณกับเขารักกัน คุณรู้ว่ามันมีสายบางๆในใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้านี่ขอแบ่งเป็นประมาณ 2-3 กรณี กรณีแรกนะคะ คุณและเขา ต่างตัวเขาเองหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะนิ่งเงียบหายไปจากอีกฝั่งหนึ่ง แต่ใจคุณรู้เสมอว่าเรารักกัน ฉันรักเธอฉันรู้สึกดีกับเธอแล้ว ฉันก็คิดว่าเธอก็รู้สึกดีกับฉัน ฉันไม่แน่ใจหรอก แต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่าเธอก็คิดถึงฉันเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยแหละเดินตัดสินใจเดินออกมาเลยจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะรักเขามากแค่ไหนก็ตาม อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ คุณและเขากำลังเริ่มเรียนรู้ดูใจกันอยู่ คุณ move on จากใครสักคนหนึ่งที่ผ่านมา แล้วได้มาเจอกับคนนี้ แล้วคุณกำลังเรียนรู้ดูใจอยู่นะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองคนที่คุณดีลอยู่บอกได้เลยว่าเขามีอิทธิพลต่อใจคุณสูงมาก แล้วคุณเองก็ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อใจเขาเหมือนกันนะคะ ตัวเราเองอาจจะยังไม่ใช่สเปคเขาเต็มที่ 100% แต่บอกได้เลยว่าเขาหลงเสน่ห์เราในความน่ารักในความขี้เล่นหรือว่าแก่นๆของตัวเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขารู้สึกยังไงกับเรานะตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไง เขารักคุณมากเลยอะแต่เขาเลือกตัวเขาเอง เขารักคุณมาก แต่เขาเลือกความถูกต้อง เขารักคุณมากมากจริงๆค่ะ เขารักคุณมากๆ แต่เขาเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว บอกได้เลยว่าเขาเลือกคนนั้น แต่ว่าเขารักคุณ เขาต้องเลือกความถูกต้องนะคะ ถ้าเขาหน้าที่การงานดีเป็นเพื่อนกับตัวเราหรืออะไรก็ตาม เขารักเราชอบเรานะ แต่เขารู้สึกว่า เขาอาจจะยังให้ความรักเนี้ยอยู่ได้ในแค่ฐานะเพื่อน เขาอยากไปโฟกัสในการเรียน ในการงานมากกว่าในเรื่องความรักนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้เรา ส่วนใครที่เดินห่างออกมาจากกันแล้ว ไพ่บอกว่าเขาเองอะคิดถึงคุณอยู่เสมอเลย ยังรักคุณอยู่ แต่เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะเก็บอารมณ์ เลือกที่จะเก็บความรู้สึกนะคะ ทั้งๆที่ใจรักคุณอยู่มากๆก็ตาม ท่านินขอดูซิแล้วเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาเองก็เครียดไม่ต่างจากเราเลย ไพ่บอกว่าสิ่งที่เขาจะทำคุณจะเห็นว่าเขาอาจจะลงออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียหรือทำตัวในชีวิตประจำวัน ให้ดูสดใส ร่าเริง แฮปปี้ มีความสุข เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกทุกข์ใจและเสียดายเรา เขาเสียดายเรามากๆ รู้สึกเสียดาย รู้สึกว่ารักเรากับเขาคงเป็นรักที่โอ้โห ยากเหลือเกินในการ commitment เพราะว่าตัวเขาเองด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวเขาเอง ทั้งๆที่เขารู้สึกดีกับเรา เขาชอบเรา แต่เขาไม่สามารถคบเราได้อะ ไพ่บอกว่าเขารู้สึกผิดนะคะ เขารู้สึกเสียใจ สิ่งที่จะทำคือ ถ้าคนไหนทำงานด้วยกัน เขาอาจจะเดินผ่านหน้าเราให้เราเห็นบ่อยๆนะคะ ส่วนใครที่ว่าไม่ได้ทำงานด้วยกัน ไม่ได้เรียนด้วยกันนะ ไพ่บอกว่าตัวเขาเองอาจจะโพสอะไรออนไลน์ทำให้เราเห็นเขาว่าชีวิตเขาแฮปปี้นะ เขามีความสุขนะ เขาไม่เครียดนะ เขาไม่ทุกข์นะ แต่เอาลึกๆเลยแล้วเราจะรู้นะคะว่าเขาอะเครียดเพราะตัวเราเนี่ยแหละ เพราะเขาเองยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ แต่ว่าเขาห้ามใจฝืนใจในการไม่ทักไม่ติดต่อมา ขอดูบทสรุปความสัมพันธ์หน่อยสิคะว่าความสัมพันธ์เรากับเขาจะเป็นยังไง ขอดูบทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ทุกข์ใจ ทุกข์มาก หาทางออกไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นรักที่ รักสามเศร้า หรือเป็นรักที่รอ รออย่างเดียว มี EP ถัดไปแน่นอน มี episode ตอนถัดไปแน่นอน มันเป็นรักที่ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ มันไม่ชัดเจนยังไง มันก็ยังไม่ชัดเจนอย่างนั้นในเดือนนี้นะ ท่านินมองว่ามันก็ยังคาราคาซัง คาราคาซังอยู่นะคะ เป็นรักที่รอการแก้ไข แต่ยังไม่มีการแก้ไข เดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่า EP หน้าตอนหน้าเขาจะทำอะไร จะเป็นยังไงต่อ แต่ในตอนนี้เขารักเรานะ แต่เขาจะไม่ทำอะไรมากมาย เขาจะสื่อผ่านทางออนไลน์ว่าชีวิตเขาดูไปได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอ้โหสำหรับคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ความรักไม่ชัดเจน เขาทำความรักครั้งนี้ยิ่งกว่าเกมอีกนะเนี่ยนะคะนี่มาดูซิว่าลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับเขาและเรานะคะ Virgo นะคะ ราศีกันย์ ธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ลีโอราศีสิงห์ ลิบาราศีตุลนะคะ ขอดูวันเดือนที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา มิถุนา กุมภา มกรา พฤศจิกา แล้วก็กรกฎาวันที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา 25 26 9 6 19 5 7 2 1 11 21 31 12 17 7 25อ๋อ25 ไปแล้วเนาะเราก็ 30 ค่ะ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ